อ่ะเริ่มเกมที่ ที่เก้า
เก้าครับ
เก้านะ
นี่ผ่านครึ่งทางไปแล้วนะ
ครับผ่านครึ่งทางตอนนี้เหลือเจ็ดเกมสุดท้ายนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแวะเวียนเข้ามาได้ตอนนี้รถไม่ติดเลยนะโล่งโจ้งเลยนะแป๊บเดียวถึงแล้วครับผม แวะเวียนมาดูที่สถานที่จริงได้นะครับวันนี้ สถานที่ของเรานี่แม่ ต้องบอกว่าเข้ามาแล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกันนะทุกคนเข้ามาว้าวทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเข้ามาที่นี่นี่ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ
อืม
อาหารเครื่องดื่ม
ครับ
พร้อมนะ
มาหมดครับผมมีมาหมดครับผมนะ
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะ
กาแฟเครื่องทำกาแฟเครื่องห้า
เนี่ยครับ
ห้าห้าแสนกว่านะห้าแสน
เนี่ย เครื่องนี้ใช่ไหม
นี่ที่ผมกินอยู่เนี่ยครับผม
โอ้โห
ที่ผมกินแล้วเนี่ยกินแล้วผมกินแล้วกินกาแฟที่นี่นะรับรองยายชอบเลย
ทำไมครับ
ตาแข็งครับผม
โอ้โหตาแข็งนะ โอ้โหเอาครับ ตอนนี้นะต้องบอกว่าห้าบาทสิบบาทก็มาครับพี่วีจะได้ไม่เหงากันนะ
อ่ะลูกนี้ต้องฉากกันไว้ก่อนนะน้องแมน ลูกบอลสุดเห็นนะเนี่ยเห็นลงได้เนี่ยอุ้ยหนาไปหน่อยครับ
ครัวปิดทันทีตอนนี้ ครัวปิดแล้วนะครับ
ก็ของเราก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นอยู่นะครับครัวปิดแล้ว
วันนี้มีข้าวต้มไหมครับ
ไม่ น่าจะมีนะ ถึงครัวปิดแล้วอาหารญี่ปุ่นเราก็มีนะครับ
คืออะไรครับอาหารญี่ปุ่น
มาม่าครับผม
นอนอ เอาครับ มาม่าก็มานะ
ไม่เหมือนอั้นไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เมามอยนานนะบอกว่าไม่ต้องตกใจ
อืม
เราเป็นกันครึ่งหมู่บ้านแล้วเขาบอก
<laughs>
เขาบอกพี่ไม่ต้องตกใจ
หน้าฝนนะ
ไอ้แค่ไอ้ไอ้ไอ้แค่หวัดใหญ่น่ากลัวป่ะสายพันธุ์เอ
ใช่ครับ
ปวดเมื่อยไม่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 มีนี่เลยนะไม่มีแรงนะ
ผมเป็นแล้วครับช่วงงานเอ็กตีมนะ
อืมใช่รู้จักแล้วนะ
โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ
ปวดเมื่อยนะ
ทำหน้าให้มันมันๆหน่อยบางมิด
ครับ
อืมดูนะ
เอากี้บางมิด มันไม่ได้ครับเมื่อกี้หลับไปตื่นแล้วครับบางมิด อ๋อกันครับโอ้โห
โอ้นี่หลอกพี่หนุ่มได้นะ
มาแบบเปี้ยเลยเราจะกดลูกยาวๆถอยหลังเหมือนช้างป่าโมก
อ๋อสกอร์แบงค์เป็นสองครับขออภัยครับ อืม
เกมมันพาแบบ มันพาแบบให้มัน
แต่สกอร์เท่านี้นะ
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่เป็นไม่ได้หมดครับอย่างนี้มันไม่ไม่ไม่ถือว่าไม่ห่างนะฮะ
เพราะผมดูจากรูปเกมตอนนี้นะ ต่างฝ่ายต่างไม่ประมาทกัน
ครับ ตั้งตั้งมาน้องแมนก็หมดได้นะ
อืม
ตั้งตั้งมาแบงก์ก็หมดได้แล้วก็พร้อมที่จะหลุดได้เหมือนกันง่ายๆนะ
ใช่ครับ แทงกันรัดกุมสุดๆนะ ใช่ครับพี่หนุ่มมกจกนะ
ครับ ไม่ใช่มกโจกครับซกมกครับผมนะฮะเจ็ดวันอาบน้ำหนเดียวครับผม
นี่ว่าพี่หนุ่มก็มีช่องของเขานะโหนกระแสนะ
ครับ
เฮ้ย
น้องแมนง้างกันสามเหลี่ยมแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ข้างยมพูอ๋อสู้ด้วยครับหนาอีกนิดครับแม่ กึ่งยิงกึ่งผ่านนะ แม่สู้ลูกนี้ลงไปนี่ครับ ตั้งตั้งได้เลยนะ น้องแมนตอนนี้ต้องการแบบโป้งจะจอดแล้วกันนะ
ใช่ครับ
ตามอยู่พอสมควร
ส่วนแบงค์นี่ก็ต้องบอกว่ารัดกุมที่สุดนะ
ครับ เกมตึงมากตึงดูตึงไม่ตึงต้องสังเกตหน้าตาของบังมิดนะ คู่หูของน้องแบงค์เขานะฮะ บางกว่าครับเอาไงครับตั้งให้น้องแบงค์ไหมอย่างนี้ เหลืออะไรให้แบงค์ไหม แหมก็ยังหลุมกลางได้นะอย่างนี้ ยังได้กับหลุมกลางนะ ยังไงครับ หนาไปนิดนึงเหลืออะไรไหมครับ
โอ้โหแล้วอยู่หลังเลย
โอ้โหเหลืองบางอีกครับแม่ แดง กลุ่มนั้นนะครับไซส์สองชิ่งมาทางจุดเขียวนะฮะ เพื่อที่จะหลบไม่ให้จ่อหลุมแดงหลุมกลางอุ๊ยโดนบางมาแล้ว ยังไงครับ แม่ยัง แม่ยังถือว่ากันดีครับรอดไปครับ เจตนาเขาจะไซส์เยอะวันนี้นะนี่มันไซส์น้อยไป เนี่ยตะกี้ถ้าเตะเหลืองไปนี่ น้องแบงค์เช็ดหลุมกลางได้เลยนะ
ขอนะดูมาหน้าบางมิดอีกทีนะ นี่ใช่ไหม
คนนี้ครับตอนนี้ครับ วันนี้แกวันนี้แกทำหน้าหน้าเหมือนฆ่าคนตายแล้วประมาณสามศพแล้วมาดูสนุกเกอร์นะดูเครียดๆไงฮะ
อีกแล้วเหรอ
ตะกี้เขาหวัดดีผมบอกหวัดดีพี่หนุ่ม แต่หน้าตาเขาเครียดมากเลยนะ เหมือนง่วงนอนนะครับ
โอ้ ห้ามไปแซวเขานะบางมิดนะ
ครับ
อีกหนึ่งฉายานะพี่หนุ่มรู้ไหมบางมิด
บางเบิ บางมิตรนี่นักกีฬาผมนะผมส่งแข่งขันนะสิบบางมิตรสิบ เอ็กซ์ แอล อ่ะสิบ เอ็กซ์ อ่ะ
สิบหรือสิบสอง
สิบ เอ็กซ์ อ่ะเจอผมทีไรก็เอานี่มาให้ผมทุกทีเลย
อ๋อผมคิดว่าสิบสองนะ
เอา เอาเบาหวานให้ผมประจำเลย บางอิมรอนอ่ะโรตีอ่ะ
อีกหนึ่งฉายาของบางมิดที่พี่หนุ่มยังไม่รู้
คือ
คอคาร์บอน
คอคอดำเงี้ยเหรอ
พี่หนุ่มก็พูดตรงเกิน
คุณ นี่คุณไปบูลลี่เขามากเดี๋ยวผมให้เขาอันนี้เลยนะเอา ส่งครีมจากเกาหลีให้เขาเลยนะเดี๋ยวผมอันนี้น้องรักผมนะบางเม็ดเนี่ย
พี่ๆสมาชิกเขาตั้งให้
อืม ไปต่อคืออะไร
โอ้ยหนุ่มเลยต่อไป
อะไรวะคืออะไรต่อไป ลงอ่านไม่ทัน
อ่ะโฉบหายไปเลยครับแมนลูกนี้
ยังไงครับโอ้โหก็ยังอีกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอย่างนี้ ต้องใช้ พละกำลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ช็อคก็ต้องใช้แรง นอกจากเหลืองหลุมยาวนะหลุม หลุมบนกว่านี่นะ follow มานะเหลือง โอ้ช็อคนี่ต้องใช้หลายชิ่งเลยนะ เนี่ยต้องเหลืองครับเหลืองหลุมยาวเลย
เขาบอกว่าอยากเห็นหน้าไอ้บ๊อบจัง
อย่างหน้าหน้าใครนะ แอดป๊อป แอดป๊อปก็คือ ก็คือป๊อปใช่ไหม
ไอ้ป๊อปปลากระพงนะผม
อ๋อก็ต้องมานี่เลยครับมาสี่คูณสี่แล้วครับหนาไปไหมลูกนี้ พอดีเลยนึกว่าหนา อ่ะ
อืมแต่แดงมัน
แดงแดงซ้ายมือสุดได้นะ
ได้ไหมพี่หนุ่ม
ได้ครับผม เช็ดไซส์หนีขึ้นแบงบนหลบเขียวหน่อยนะฮะ มีรูครับผม ตอนแรกคาดว่าจะโป้งปิดบัญชีนะ
ใช่ครับ
นะแบงค์หมดแมนหมดแบงค์หมดแบงค์แมนหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วตอนนี้อะครับ
แมนกันแบงค์กันอะไรเงี้ย ไม่สู้ครับเอาจอเนี่ย เอาละครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห
เขาตั้งใจจะแทงหนาวันนี้นะไปแทงโดนบางไป
ใช่ครับ
แบงค์งงเลยครับทำอะไรไม่ถูกครับไม่คิดว่าจะได้ลูกจ่อครับ ยังไงแบงค์แทงเม็ดเดียวไหมหรือไง
ส้มหล่นนะครับ
ส้มหล่นส้มหล่นนี่ส้มหล่น ซ้ายกินเขียวกันไหม
แล้วส้มหยุดนะครับ
อ๋อ โอ้โหอีตัวไม่ดีนะอย่างเงี้ย แบงค์น่าทำได้ดีวันนี้ไซส์เยอะๆไปกินเขียวดีกว่านะลูกนี้ โอ้โหกลายเป็นกินชมพูดูดิ แม่แทงเบาเบาเบาเกินนะลูกนี้ เกมมันตึงนะเวลาได้เข้าเบรกทีก็เลยแบบ
ใช่ครับ
ได้น้อย มีมีไหมเนี่ย ผมว่าไม่มีนะ
ผมว่าถ้าเขาเอาขาวมาไว้อย่างนี้น่าจะเล่นได้ครับพี่หนุ่ม
อ้าว เอาแล้วภาษากายแบงค์น่าจะมีนะลุงแต่ความรู้สึกผมว่าไม่มีนะขบลูกซ้ายมือป่ะ
อืมไม่เกี่ยวเลยครับ
โอ้โหไม่ใช่ปัญหาครับ
อืม
เนี่ยครับ
โอ้
สายตาคนแก่คนหนุ่มมันต่างตรงนี้ครับ
<laughs> แล้วขาวตั้งสวยด้วยนะ
ใช่ครับผม เอาละครับ
เอาละครับ
ถอยหลังไหมถอยหลังกินเขียวไหม
คุณภูวนาถถามว่าเสียงใครพากย์ครับ
อ๋อเสียงผมครับผมผมหนุ่มครับผม
หนุ่มมกจกนะครับ
ครับ ผมหนุ่ม เจ อาร์ ครับน้องใหม่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณอะไรคุณภูนาถป่ะ
อืมใช่ครับ
ครับ ครับ ถอยหลังหน่อยๆอุ้ยตรงนี้ เอาละครับถอยมากินแดงหลุมเดียวกับหลุมเขียวซ้ายมือเนี่ยฮะ นี่ผมถือฮานามินานมากนะผมไม่ได้กินสักทีเนี่ย
<laughs> โอ้
เอาละครับ แม่ไม้นี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ น้องแมนไปตั้งจนมีจนได้อะตรงนี้
มีสาวๆไหมคืนนี้มีครับที่ดีๆมีเต็มเลยนะ
มีครับผม
ปิดตีห้านะ
อันนี้ไม่ใช่หนุ่มกะลานะครับผมหนุ่ม เจ อาร์ นะครับ ปิ๊งโอ้โหลูกนี้ ยังไงครับแบงค์ใช้มือไม่ได้นะเนี่ยต้องใช้เล็บบ้างเนี่ย ถึงไหม อึดไม่ถึงแล้วครับ
ถ้าเป็นโฟนนะถึง
ไซส์น้อยไปหน่อยครับผมโฟนถึงเลยครับ
<laughs> อยู่ที่เหลืองลูกนี้ครับ ว่าจะหมดหรือไม่หมดนะ นี่แล้วครับ
ไม่บอดนะบางกว่าครับ เหตุจากแทงแทงดำแบบปิ๊งน้อยไปหน่อย
อืม
ถ้าปิ๊งยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งใช้มือง่ายไง
ได้ไปแปดนะครับเป็นสิบ
ครับ โอ้นี่ก็เยอะแล้วครับ ก็ลูกไม่มีอะไรแมนจะแทงผิดเหลี่ยม ไปโดนบางกว่านะครับผม อ๋อยังเลยครับสงสัยเนี่ยผมถือสองมือเลยครับคุณอวิชัยเนี่ย ซ้ายฮานามิขวาฮานามิเนี่ย โอ้โหเอาละครับโอ้โหลูกนี้เอาละจึงพอได้อยู่
เอา
น้องแมนยังเห็นอยู่นะ ตบฟันสองชิ่งเลยไหมลูกนี้ น่าจะตบได้แล้วนะ โอ้โหตบไม่ได้ครับผม
เหลือ ได้ไปอีกหนึ่งครับแมนเป็นสาม
เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย กินเฮ้ยจมูกก็ดีมากเขารู้เนี่ยผมกินฮามิจริงๆนะเนี่ยไม่อร่อยมากอุ้ยหนาเอาแล้วครับลูกนี้ถอนแล้วครับงี้ ยิ่งช้าเอา ไปตรงอย่างนั้น ตามสไตล์น้องแมนลูกนี้ก็กันนี่ครับวางหลังช็อกเลยไหมเนี่ย ครับ
เอา ใจเย็นครับพี่หนุ่ม
<laughs> แมนห้องภาคยังไม่เว้นเลยเนี่ย อูเช็ดเลยครับน้องแมน เอาละครับสวยครับยังไงครับยังไงครับ เอาละครับโอกาสหมดโต๊ะสูงครับงี้
พี่พี่บอกเคี้ยวเพลินนะ
ครับ ให้ปั๊บให้รีซอร์สั่งข้าวเปล่ามากินฮานามิได้ไหมเนี่ย
เอาเอาข้าวเปล่าฮานามิเลยครับ อืม อ้าวนี่เขาเบรกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกนี้ก็แก๊กก็แก๊กจะหมดโต๊ะแล้วเนี่ย
เขียวลงมาแล้วใช่ไหมครับ
สวยครับน้องแมน อย่าแรงนะ ต้องไม่แรงไม่เป็นไรครับ ฟาดชิงล่างขึ้นมาบนได้นะ ตีเส้นขึ้นมากิน ชมพูหลุม บนกว่าเนี่ยครับ
พี่เขาบอกไม่แบ่งเลยนะพี่หนุ่ม
ครับ ผมชอบแอบแอบแอบกินครับผม โอ้ลูกนี้ฟาดสองชิ่งเลยสามชิ่งเลยเนี่ย ปิ๊งปิ๊ง
หนึ่งสอง
สามชิ่งครับผม
โอ้วิ่งเข้าหาชมพูนะแล้ว
อ๋อมีหลุมครับผมตอนแรกผมเข้าใจว่าไม่มีหลุม
มีไหม
ไม่น่ามีปัญหาครับเวทนี้ ปักคอให้
โอ้นี่ทอนมาเยอะเลยนะ
อืม ถอนเยอะมากๆครับ
โอ้ได้ไปเก้านะครับ
นี่
เกมนี้แมนนครปฐมได้ไปเก้านะ เดี๋ยวดูหน้างานนิดนึงนะครับ
ได้ไปเก้าครับผมเก้าต่อสิบครับเกมนี้
อ่าเนี่ยครับ แบงค์ได้ไปสิบนะแมนนครปฐมได้ไปเก้านะครับเกมนี้ นี่นะครับถูกต้องนะครับ แบงค์เป็นเก้าสิบเจ็ดแมนเป็น แปดสิบเอ็ดนะ
แหม เราเข้ามาในนี้ความรู้สึกเหมือนมางานกีฬาสีเหมือนกันนะเนี่ย
จะจบ
ด้วยเสื้อของสี่คูณสี่เรานี่
จบเกมที่เก้านะครับ The Bank บวก
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะฮะ
อ่า